ฮัลโหล กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINEPLAY ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับเราเตอร์เตียกันอีกเช่นเคยค่ะ ในเกม LINEPLAY นะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมานะคะ ทำการนะคะเช็คชื่อนะคะ ทำอยู่ไม่กี่อย่างแล้วนะทุกวันนี้นะ แล้วก็เราก็สามารถเลือกรับชุดที่เราต้องการได้นะคะ ถามว่า เอ้ยทำไมชุดนี้มีผมทำไมชุดนี้มีของนี้ชุดนี้มีของนี้นะ คือจริงๆมันเป็นตามราคานะคะ อย่างเช่น วันนี้เราอาจจะได้รับราคาในราคาสมมตินะ สมมติราคา 7,000 ใช่ปะแล้วของพวกเนี้ยมันก็รวมกันเป็น 7,000 พอดีนึกออกไหมคะ แล้วมันก็จะเป็นเซตแบบนี้มาเนาะ ซึ่งบางตัวก็คือสมมติชุดนี้มันอาจจะราคาแพงมากๆอะไรเงี้ย นึกออกใช่ไหมแบบถ้าคุณมีทรงผมแล้วไม่จำเป็นต้องเอาก็ เอาอันอื่นก็ได้อะไรอย่างงี้นะคะ ตรงนี้เราจะเอาอันนี้นะคะ เพราะว่าเราชอบอันนี้นะ โอเค วันต่อไปก็บัตรส้มนะคะ วันนี้เราก็ เป็นสีนะคะ พรุ่งนี้รับ5แคทนะคะ เดี๋ยวไปไหนต่อนะคะ ไอ้ตรงนี้ยังไม่ดีเหรอ รูปหัวสัตว์เลี้ยง หาแป๊บนึงนะคะ มันมีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอ ฉันไม่มีสัตว์เลี้ยงฮัลโหล ต้องไปบ้านคนอื่นนะคะ แล้วก็ไปดูว่าเขามีสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า ไปรูปหัวสัตว์เลี้ยงเพื่อนบ้านดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฉันยังไม่มีสัตว์เลี้ยง ซึ่งที่จริงมันควรจะมีแหละ แต่ว่าลืมเช็คชื่อ นั่นแหละความบรรลัย บรรลัยสุดๆ เพราะอะไร เพราะมันสำคัญนะ แต่อีฉันลืม อีฉันลืมค่ะ อีฉันลืม แตกเลย ประมาณนี้แล้วกันนะคะ อ๋อ เราจัดห้องใหม่ด้วยนะคะ นี่ ตามนี้เลยห้องที่จัดใหม่ วันก่อนไม่ได้ทำคลิปมาแบบแอบมาแอบจัดตอนกลางคืนนะคะ ก็เอาของมาจัดใหม่ก็ได้ประมาณนี้ ซึ่งแบบน่ารักตะมุตะมิมากเลยนะ เพื่อนยังมีไม่เยอะลืมไป เดี๋ยวจะไปลองดูบ้านเพื่อนด้วยนะคะว่ามีสัตว์เลี้ยงแบบอะไรเปล่า นี่ก็รับของที่ตู้จดหมายนะคะ มันก็จะมีระยะเวลาบอกด้วยนะว่ารับภายใน 6 วันนะ ก็ควรจะรับให้คุณได้ไว้ภายในที่ เขากำหนดไว้นะคะ ถ้าเกิดรับหลังจากนั้นก็คือจะไม่ได้ของเลยนะ กาชาที่อยู่ตรงนั้นน่าจะเป็นกาชาแคททั้งหมดนะคะ เดี๋ยวมาดูที่ล็อตโต้นะคะ มุมขวานะ นี่ส้ม ขอให้ได้สัก 30 30 ไป 10 นะคะ 10 ก็ถือว่าไม่แย่นะ โอเค เรามาเล่นตรงนี้กัน มา มันเตรียมต้องไม่พลาด ต้องไม่พลาด ต้องได้ของดีละ ทำไมมือสั่นวะนั่นไงกูว่าแหละ โอ้ย ขอโทษค่ะ ร้องไห้ มันตื่นเต้นอะเข้าใจปะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยพอตั้งใจแบบเฮ้ยวันนี้ฉันจะไม่พลาดสุดท้ายตื่นเต้น โลกลนนะจ๊ะแตกเลยไง สิ่งถามว่ามันเล่นง่ายไหมเล่นง่ายนะแค่ตื่นเต้นนึกออกไหม <gasps> ได้ชุด เดี๋ยววันหลังจะมาอีกนะ จะขยันมาทุกวันเลยได้ของขยับมาอยู่นะคะ อันนี้เป็นกระชักแคสนะไหนดูสิ โอ้แม่เจ้า โอ้เมกาสวยมาก โอ้ชุด โอ้เจ้าหญิงเจ้าหญิงอะไรวะเนี่ย อ๋อน่าจะชมเงาเจ้าชายสุดนะคะอันนี้ โอเคเลยมีสัตว์เลี้ยงด้วยอันนี้ล่ะ อันนี้เป็นอ๋อเดี๋ยวนะ ก็ชมเงาเจ้าชายอสูรนะแต่ว่าแบบเหมือนอารมณ์มันมีหลายภาคอะนึกออกไหม ถ้าเป็นแนวหนังอะก็มีหนังหลายภาคนะ แสดงว่าคนละเวอร์ชันเหรอ อันนี้เวอร์ชันอะไรวะเนี่ย มีชุดด้วยเดี๋ยว มีสัตว์ขี่อันนี้น่าจะประยุกต์ใหม่นะคะแบบว่ามัน ไม่ได้มาจากของจริงอะแต่แบบ น่าจะปรับมาเพื่ออะไรแบบนี้โดยเฉพาะ ขอดู epic หน่อย โอ้แม่เจ้า ชุดนั้นโคตรสวยแต่เป็นผู้ชายมาคงกำลังให้ไปสิโชว์เต้นรำอย่างนั้นเหรอโอ้ โคตรสุดยอดเลย ต้องมีแล้วป่ะ อยากได้ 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 อยากได้อะถือว่าคุ้มนะเพราะว่าเป็นมีโอกาสลุ้นสัตว์ขี่ตัวนี้ด้วยนะถือว่าคุ้มนะถ้าเกิดว่าใครคิดจะสุ่มตอนต้นเกมนะคะถ้ามีใครมีแคชเยอะๆนะ ในช่วงกิจกรรมนี้นะแต่ว่า ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ไม่มีก็ไม่ตาย แค่เสียใจเท่านั้นเองเพราะบางทีมันอาจจะแบบว่า5 ปีมาครั้งหนึ่งนึกออกไหมหรือปีหนึ่งมาครั้งหนึ่งอะเข้าใจปะนั่นแหละนะจ๊ะ เอ๊ะคนนี้น่ารักดีไง ลองหาแอดเพื่อนดูนะคะสัตว์ขี่ เอ๊ะ ถ้าคนนี้มีสัตว์ขี่เดี๋ยว อะไรตรงนี้อ่ะ เอ๊ะ ชื่ออะไรวะAE อะถ้าคนนี้มีสัตว์ขี่ ก็แสดงว่าเอาไง เราจะเป็นรูปหัวสัตว์ขี่เขาอะ แต่รู้สึกเหมือนน่าจะไม่อยู่ ไม่เป็นไร ได้มาแล้วไปแต่งตัวกัน ไปแต่งตัวกัน โอ้ อ๋อ นี่นะคะ หินมันก็จะขึ้นอันแรกเลยนะ ช่วงที่มีหินกิจกรรมนะคะ มันจะขึ้นชิ้นแรกเสมอนะ ดูสิ โอ้เจ้า เดี๋ยวนี้ก่อน ไม่แข็งใจไว้นะคะ เราจะยังไม่ ไอ้นั่นนะ เพราะว่าเราต้องเอาชุดของที่มันเหมาะกับวันเนี้ยนึกออกใช่ไหม นั่นแหละนะจ๊ะ ส่วนเมกตาก็ เฮ้ย เรายังไม่ได้บันทึกเซตไว้นี่หว่า ขอดูก่อนนะว่าจะแต่งหน้าแบบไหน เอาประมาณนี้แล้วกันนะคะ โอเคเลย เรายังไม่ได้เพิ่มแบบ styling อะไรต่างๆนะ เพราะว่ายังไม่ได้มีชุดที่โดนใจอะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเพิ่มแล้วกันนะ ถ้าของเยอะๆแล้วค่อยมาเพิ่มนะคะ เพราะว่าของพวกนั้นมันก็แบบใช้งานสะดวกเนอะป่ะวันนี้ก็น่ารักอีกแบบนะคะ ขอถ่ายรูปน้องคนนึง แคปเจอนะจ๊ะ โอ้ เพื่อนก็ 98 คนนะคะใจ 86 นะคะ ใดๆก็คือตรงนี้มันนับไอ้นั่นด้วยนะ นับเขาเรียกอะไร นับไออวตารทางการนะ ตอนแรกเราคิดว่าเพื่อนจริงๆ ลืมไปว่าฉันไป add อวตารทางการมานะคะ แล้วก็ข้อเสียของการ add อวตารทางการนิดนึงนะคะ ก็คือว่ามันจะดันรายชื่อเกินไปนะคะ กดไปที่เมนูนะคะ กดที่เพื่อนนะคะ จะดูตรงนี้นะ ดู เนี่ยอวตารทางการใช่ปะยาวมาถึงนี่แล้วเลื่อนมาจนสุดนะคะ ถึงจะเจอเพื่อนจริงๆนะนี่ เพื่อนจริงอยู่มีอยู่5 คนนะทุกคน <laughs> แต่ว่าอวตารทางการอ่ะมันมีเยอะมากเลย ดังนั้นเนี่ย เราต้องปลดออกซะหน่อยอะ แล้วจะปลดยังไงวะ ลืม เลิกเป็นเพื่อนเหรอ นี่ไงลบเพื่อนกดค้างนะคะ แล้วก็กดลบเพื่อนซะนะคะ ลาก่อนนะ ไว้เจอกัน ไว้เจอกันใหม่ อันไหนที่จะเอาไว้ก็เอาไว้ได้นะคะ แต่ว่า เรายังแล้วกัน เชอรี่เหรอ เชอรี่ก็ควรเก็บไว้นะ เพราะว่าเชอรี่นี่ตัวดีเลยนะ มีแบบว่าต้องทำนู่นนี่นั่นสารพัดเลย อ๋อ นี่ถ้าเป็นของแคสนี่คือตัดทิ้งไปเลยนะคะ ไม่มีตังค์ซื้อจ้ะ ไว้ถูกรางวัลที่1ก่อนนะทั้งที่ไม่เคยซื้อหวยอ่ะ โอเคนะ ตอนนั้นแหละ <laughs> เพราะมันรกเกินไปนะคะ แต่ตรงนี้ก็คือจะเก็บไว้ก็ได้นะ แล้วแต่คนชอบนะ อย่างที่เราบอกว่าข้อดีมันคืออะไรนะคะ แต่นี่คือข้อเสียมัน ซึ่งแบบส่วนตัวเราไม่ชอบเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เราอาจจะต้องแบบ ยังไงอะ เราอาจจะต้องแบบทำตัวอย่างให้เพื่อนๆหลายๆคนดูนะคะ อย่างเช่นต้องทำมันนั่นนี่อะไรเงี้ยนึกออกปะหรือแบบแชทเวลาแชทคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยมันอาจจะ แบบหายากนะคะ โอเคเหลือไว้แค่นี้นะคะ อันนี้ เก็บไว้ก็ไม่เป็นไรนะคะ โอเค นี่เก็บไว้ประมาณนี้นะคะ ไหนคนได้รับเพื่อนหรือเปล่า คนนั้นไม่ได้รับเพื่อนแล้วว่ะ คือที่อยากแอดคนเมื่อกี้ก็คือเขาน่าจะมีสัตว์ขี่นะคะ หรือสัตว์เลี้ยงเนาะ ลงหลุมตรงนี้นะ ใครก็ได้เขาลองละ นี่ปะนี่ไหม ตกใจกวางนึกว่าสัตว์ไอ้นี่ ไป กดเข้าไปในบ้านเขาดูนะคะ บ้านสวยคิดว่าน่าจะมีสัตว์เลี้ยงแล้วนะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้รูปหัวอะไรไหม เพราะบางทีมันต้องพึ่งหลายๆปัจจัยนะ ซึ่งแบบเรายังไม่แน่นอนนะ ถึงจะเล่นมานานแล้วก็เถอะนะคะ ลืมขี้ลืมมากเลย ต้องไปเช็คอีกทีว่าปัจจัยมันต้องทำยังไงวะนะคะ มันอาจจะต้องแบบว่าเจ้าของบ้านอาจจะต้องลูบก่อน หรืออาจจะไม่ต้องลูบหัวสัตว์เลี้ยงก่อนอะไรเงี้ย นะคะ มันมีปัจจัยพวกนั้นเกี่ยวข้องด้วย คนนี้ไม่มีสัตว์เลี้ยงไงไม่ได้วางไว้ หรืออาจจะมีนะ แต่เขาอาจจะไม่ได้วางไว้ เพราะบางคนก็มีความแบบว่ารำคาญสัตว์เลี้ยงตัวเองก็มีนะ ก็สร้างมานานหรือยัง 27 เมษาเหรอ เมษา คิดว่าไม่นานมาก แต่ลองเช็คดูก่อน อาจจะมีสัตว์เลี้ยงก็ได้ เข้าบ้านนานจัง บ้านสวยมาก แต่ไม่มีสัตว์เลี้ยง ของแน่นกว่าบ้านเราอีกอะนี่เขาไปซื้ออะไรมาบ้างเนี่ย <laughs> สุดๆไปเลย แน่นอิดนะคะใจนิดนึง รถคันนี้น่ารักดีแฮะ โอเค เราก็จะท่องโลกไปหาสัตว์เลี้ยงเรื่อยๆนะคะ เพื่อไปลูบหัวนั่นเองนะ สัตว์ขี่ก็อาจจะลูบหัวได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นสัตว์เลี้ยงมากกว่านะ <gasps> คนนี้สวนโคตรสวยเลยนี่มันสวนอะไรวะ เฮ้ยสวนนี้โคตรสวยเลย โอ้ยน่ารักเวอร์ โอ้โหคนนี้สายเติมนะคะชัดเจน ชัดเจนเลยนะ นี่ไอตัวสัตว์ขี่ที่บอกว่าเติม1,800นะ คนนี้มีแล้วนะ ถ้าเราดูสีไม่ผิดนะ หรือเปล่านะ อาจจะดูสีผิดก็ได้มันใกล้เคียงกันมันย้อมแมวเหลือเกินนะ แต่นั่นแหละยังไงมันก็ยังหายากอยู่ดีนะคะส่วนมากไอ้อะไรแบบนี้มันไม่ได้มาง่ายๆอะถ้าได้มาก็คือแบบ ถ้าได้มาในราคาที่แบบโอเคก็คือแบบเหมือนคุณใช้ดวงหมดแล้วนึกออกไหม เหมือนสัตว์ขี่จะไม่นับนะ นับแค่สัตว์เลี้ยงมันเนี่ย ลูบหัวไม่ได้ ตัวใหญ่จนบังไปหมดเลย ฉันจะกด quest ฮัลโหลโอเคให้ไม่กดก็ได้ เอาที่สบายใจ หลบเก้าอี้หน่อยได้ไหม <laughs> เอาเดี๋ยวแมวที่โยนไพ่อย่างนั้นเหรอมันก็น่ารักดีนะ แต่มันแปลกๆว่ะ เฮ้ย เอาไปแล้ว นี่เนี่ยฉันได้นั่งเก้าอี้สักที เฮ้ย <laughs> หัวจะปวด แต่สัตว์เลี้ยงเขาก็น่ารักดีแหละเต็มตัวตัวใหญ่เท่าบ้าน <laughs> แล้วล่าสุดก็คือบางคนแล้วค่ะดูดิขี่ได้ปะวะไม่ได้ไม่เป็นไร น้องน่ารักมากเลย โอ้โหไม่อยากไปไหนแล้ว <laughs> มาดูเอ้ยเดี๋ยวนะเตียงคิด มันชื่ออะไรไมเมโลดี้เหรอจะบอกคิตตี้ก็ไม่ใช่นี่แหละ น่ารักอ่ะน่ารักโอ้โหนี่โคตรน่ารักเลย <laughs> เดี๋ยวว่างแอบไปถ่ายรูปบ้านคนอื่นได้ไหม <laughs> โอเคไปออกไปเถอะ ทุกวันนี้นี่เล่น LINEPLAY เหมือนโจรขึ้นทุกวันนะคะเดี๋ยวไปเอาอัญมณีบ้านเพื่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปนอนเตียงเพื่อนเลยครับสารพัดนะ ก็งงงนะแต่ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมันก็สามารถทำได้มันไม่ใช่เรื่องขโมยอะไรนะคะเราพูดขำๆไปกันนะ ไหนดูสิ ไหน ฉันไม่เห็นสัตว์เดี๋ยวนะ ถ้ามันแฝดอีกแล้วนี่ ก็ตายกับแมวหน้าเหมือนกันเลยเว้ยยังกับเบสเดียวกัน อ๋อ อยากจะถ่ายมุมนี้เหลือเกินน้องช่างน่ารักปุยมุย โอ้บ้านโคตรสวยเฮ้ยขอดูชั้นสองก็อาจจะมีสัตว์เลี้ยงไว้ข้างบนก็ได้จริงจริงจริงตั้งความหวังมาก ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ไปแล้วงอน โอ้ยไหนสัตว์เลี้ยง เมื่อไหร่ฉันจะเจอ สัตว์เลี้ยง ขอร้องเราไม่มีใครติดตั้งสัตว์เลี้ยงเลยเหรอ ในที่สุดฉันก็เจอแล้วมันเลขอะไรวะเนี่ย ฉันได้ลูกหัวแมวสักที นะคะพอเราเจอแล้วนะคะเราก็ไปที่ไดอารี่ของ เดชเวนแล้ว ไม่เป็นไรนะในชีวิตเราจะปักหมุดเข้าไว้นะ และเจอกันนะคะวันที่ทำ quest นะคะทำการปักหมุดนะคะตามที่เรานี่เลยนะกดเข้ามานะเรื่อยๆตรงนี้นะ อธิบายยากนะคะจริงๆ มันจะบอกว่าไง บางคนจะมีลูกศรหรืออะไรบอกอะแต่แบบเราไม่ได้ตั้งค่าแบบนั้นไว้นะ ก็เลยแบบ ก็ตามที่เพื่อนๆเห็นแหละว่ามันก็กดปักหมุดได้จากตรงหน้านั้นนะคะ ก่อนอื่นก็กดเข้าไปที่ไดอารี่อย่างนี้แหละฉันได้แล้วคนหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปลองดู quest นะคะว่าเสร็จหรือเปล่าเพราะว่ามันเหลืออีกแค่ครั้งเดียวก่อนที่เราจะมาแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าได้เปล่า ได้ทุกคนได้ นี่ รถสมามีเดี๋ยว ทำ quest คำขอร้องเรื่องราวให้สำเร็จอันนี้ไม่เกี่ยว ดู quest ประจำวันดีกว่าเก็บหยดน้ำที่สวน แล้วมันตรงนี้กดรับนะจ๊ะ โอเคเลยเป็น 1,000 เพชร เก็บหยดน้ำที่สวนหล่อหยดน้ำน่าจะอันนี้นะ ใช่ปะวะใช่แหละใช่ เอา น้องก็ใช้โมชั่นเกินไปเกินปุยมุ้ย ไม่มีหยดน้ำเลย หยดน้ำก็น่าจะมาจากต้นไม้นะถ้าจำไม่ผิดอะใช่แหละ งั้นเดี๋ยวเราไปดูบ้านคนอื่นต่อนะ ดวงโคตรไม่ดีอะ เราสามารถไปสวนของ VP ด้วยนะคะไปได้ทุกวันนะซึ่งแบบไอ้ VP พวกนั้นนะคะมัน จะมีบ้านสำเร็จเอาไว้คูณนะคะแต่ว่าของที่เราได้มาอย่างใดอย่างหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมดนะมันจะคูณนะคะได้สูงสุดนะคะคูณ4นะซึ่งมันเป็นการสุ่มของบ้านหลังนั้นๆนะคะก็อย่างเช่นว่า คือบางคนได้มาตาออกอะไรเงี้ยมันแตกต่างกันนะซึ่งมันก็จะมีวิธีการอีกเนาะซึ่งเราทำคลิปไปแล้วก็ไปสามารถไปดูกันได้นะคะ โอเคเลย โอ้ยฉันก็ทำไว้นี่หว่า แต่ไม่เป็นไร ไหนวะ VP อ๋อ ก็ VP ตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่ไปปราสาท VP นะคะ เราจะพยายามอ่านนะคะเวลา ถ้าเพื่อนๆอ่านแบบว่าอ่านไปตามเราอะไรเงี้ยก็ไม่น่ายากนะ มันเราก็เข้ามาบ้านผู้ชายแล้วนะคะอันนี้กุญแจอะไรอ่ะ อ๋อ ตัวเองของเราก็อยู่ที่นี่ด้วยเดี๋ยวนะ ชอบขวบไหมเนี่ยแต่เมื่อกี้ก็รอแล้วโอเค เราทำอะไรนะลืม อ๋อ เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่มีออร่าบับอ่ะ หรือว่ายังไม่มา แน่ใจเหรอหรือไม่มีแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเสร็จนี่เดี๋ยวลองเช็คกระชาก VP นะเพราะว่าปกติอ่ะมันจะมีนะเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงแต่ มันเกิดอะไรขึ้นวะ หรือว่ามันต้นเดือน <laughs> ปกติไอ้ VP พวกนี้มันจะมีนะทำไมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นนี่หรือว่าเขายกเลิกไปแล้วหรือยังไง ฉันไม่ได้เล่นนั้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> เกิดอะไรขึ้นเซบาสเตียนบอกที เธอมัวแต่ไปแบบว่า แซบกับเชอรี่ใช่ไหมเธอก็เลยแบบไม่ได้ทำงานอะอู้งานใช่ไหม ทำไงวะอ๋อก็ไปที่กาชา VP นะคะเดี๋ยวขอเช็คนิดนึง มันต้องมีบานบับดี อันล่าสุดนะคะ ไหนวะ เนี่ย มันต้องเป็นอันนี้ แล้วมันก็ต้องมีบัฟแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ มันจะมีปีกเดี๋ยวขอส่องไปนะมีปีกเนี่ยมันก็มีปีก แต่ไม่มีบัฟนานี้โคเร นานี้ อะไรวะ บั๊กหรือเปล่าวะเนี่ย อันนี้งงมากเลยถ้าใครรู้บอกเราทีนะคือปกติมันเข้ามาแล้วมันก็จะขึ้นเลยนะหรือมันไม่มีแล้ววะ ไม่เข้าใจ งงมากเลยตอนนี้งงมาก เฮ้ยเวรกรรม <laughs> ไม่เป็นไรนะคะถ้าไม่ได้ก็เอาไว้ก่อนละกันมาไป หาทำอย่างอื่นกันต่อ วันนี้ก็เหมือนจะซวยนะแต่ก็เหมือนจะดีแหละ ได้อันนี้มาแล้ว ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนในหยดน้ำ <laughs> ยังไม่ล้มเลิก ก็ ฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เอ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนจะได้หยดน้ำแล้ว ไอ้ฉันได้หยดน้ำแล้วแต่ quest มันไม่ถึง ลูกหัวสัตว์เลี้ยงทำให้ quest ฉันอ่านอะไรเนี่ย อาจารย์สอนภาษาไทยฉันตีปากแตกแน่เลยถ้าได้ยิน <laughs> ตามหา item เวทมนต์ที่กำหนดใน square อ๋อ อะถ้าไปได้ไปสักหน่อยนะคะ นี่เลยนะคะ ไปตามหา item 3ชิ้นนี้นะคะ ถ้าเจอแล้วก็ตบเลยนะตบเลยตบซ้ายตบขวาอะไรเงี้ย ลอลี่ลอลี่ ตบดาวรุ้งนะคะ เมื่อตบดาวรุ้งแล้วนะคะ เราก็จะได้ quest มา และมันก็จะต่อเนื่องกันนะคะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
ใช่ใช่ใช่ไม่น่าใช่นี่ตัวอะไรวะ
<laughs> ตกใจนึกว่าสัตว์เลี้ยง เหมือนจัดๆ <laughs> เฮ้ยแต่น่ารักมากเลยโอ้ ตะมุตะมิ ตอนคือเหมือนจนนึกว่าสัตว์เลี้ยงอะ <laughs> ที่ไหนได้ อวตารอินิมง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยปิ้ง คนนี้มานั่งอยู่ตรงนี้ เออและฉันก็ได้ไปแล้ว สงสัยเขานะคะ ไม่ยอมรับผู้ใช้ด้วย แปลกจังแฮะ ขอแคปไปหน่อยแล้วกัน แปลกมากเลย แปลกตรงไหนรู้ปะอย่างแรกก็คือปกติแล้วดาวรุ้งอะมันจะเรียกคนมาอะเริ่มมาแล้ว เนี่ย ปกติไม่น่าจะมาคนแรกนึกออกไหมมันต้องมีคนมาอยู่เว้ย มันต้องมีคนมาเรื่อยๆ ถ้าแบบมีคนเอาดาวรุ้งมา AFK แบบนี้นะคะ AFK ก็คือแบบเหมือนปล่อยทิ้งไว้เจ้าตัวไม่อยู่อะไรอย่างนี้นะคะ นึกออกปะ เออ ดูดิ แต่จริงๆเราว่าเขาน่าจะอยู่แหละ เขาเป็นคนญี่ปุ่นปะ ญี่ปุ่นเหรอ ลองดูสิ จะเขียนผิดปะฉันเขียนผิดฮัลโหล ต้องเขียนแบบนี้ อืม อือฉันคุยได้ทุกภาษานะเพราะฉันจะมี Google ญี่ปุ่นปะวะ <laughs> ญี่ปุ่นแหละเนาะ ใช่ปะวะ <laughs> จำสีธงชาติไม่ได้ หรือเกาหลี ญี่ปุ่นแหละ เออ ญี่ปุ่น นั่นไหนบอกกันไปวะเขาไม่คุยกับฉันนะเธอ ฮัลโหลจะไม่คุยกันจริงๆอ๋อ ก็ได้ฉันไปก็ได้ งั้นไปแล้วนะทุกคน <laughs> ฉัน มีคนคุยด้วยอ่ะ